แล้วขั้นสุดท้ายเนะี่ยการปฏิบัติมันจะบีบวงเข้ามาที่จิตเราเห็นจิตไม่ใช่เรามาตั้งแต่ตอนเป็นพระโสดาบันแล้วละแต่พอเฝ้ามีสติรู้จิตอย่างที่มันเป็นไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งมันติ๊งขึ้นมาจิตนี้คือตัวทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยนะไม่ใช่มีแต่ทุก,กข์กระสุกมันคือทุกข์มากกับทุกข์น้อยเท่านั้นเอง พอเห็นตามความเป็นจริงก็เบื่อหน่ายคลายความยึดถือแล้วหลุดพ้นหมดความยึดถือจิตถ้าหมดความยึดถือกายหมดความยึดถือจิตหมดความยึดถือขันหา้าก็ไม่มีอะไรให้ยึดแล้วไม่มีสิ่งที่จะต้องยึดต่อไปล้ความพ้นทุกข์ความบริสุทธิ์หลุดพ้นก็อยู่ตรงนี้เองเพราะมีปัญญาหลุดพ้นด้วยปัญญาอย่างยิ่งนะคือวิปัสสนาปัญญา การที่เรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะสุดท้ายเราจะเกิดวิปัสสนาปัญญาร่างกายนี้นะเบื้องต้นเห็นร่างกายจิตใจนี้ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเบื้องกลางก็จะเห็นว่าร่างกายนี้คือก้อนทุกขนะเบื้องปลายก็จะเห็นว่าจิตนี้คือตัวทุกขแล้วก็ปล่อยวางทั้งหมดได้ วางจิตตัวเดียววางโลกทั้งโลกเลยแล้วเราจะรู้เลยว่าจิตไม่ได้สร้างพบขึ้นมาอีกแล้วจิตไม่มีอาสวะนะหลุดพ้นออกจากอาสวะไปแล้วอาสวะที่มันห่อหุ้มย้อมเยิมอยู่ในจิตถูกลาออกไปจิตไม่มีอาสวะจิตรู้แจ้งแทงตลอดในจิตว่าเป็นตัวทุกข์นั่นคือตัววิช,ชานะ ถ้าเราไม่เห็นอริยสัจไม่เห็นทุกข์เรียกมีอวิชชาที่สุดของทุกข์ก็อยู่ตรงที่เราสามารถเห็นความจริงมีปัญญาบุคคลถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญานี่แหละคือวิปัสสนาปัญญาพัฒนาจิตใจให้ฉลาดอย่าไปยุ่งกับโลกเกินความจำเป็นยุ่งเท่าที่จำเป็น เอาเวลามาถือศีลมาฝึกจิตฝึกใจให้สงบให้ตั้งมัน่นมาพัฒนาจิตใจให้ฉลาดค่อยๆฝึกไปเรามีความสุขตั้งแต่ปัจจุบันแล้วถ้าตายไปก็มีความสุขในอนาคตคือชาติต่อไปก็ภาวนาง่ายกว่านี้อีกหรือถ้าบุญกุศลเรามากพอเราก็ได้รับความสุขที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่ในชาตินี้เลย ถึงพระนิพพานในชาตินี้เลยพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อประโมทประโมทโชว์วัดสวนสันติธรรมแสดงธรรมเมื่อวันที่6กุมภาพันธ์2565